เฮ็ดอีหยังนี่
เงี้ยน้อยให้
คอกหมูตินี่มันคือ
แห้งได้สิเด้
น้อยแท้
บ่น้อยดอกฟ้านี่มันเคยได้หา
เฮียนหมูติ ใส่หลังคาพร้อม
เพิ่นก้อนไป
เด้พันหัวจนมันก็มีหุ่นดีล่ะ
หมูเอามามื้อใดบัดนี้
ไอ้ยาย วันลงอย่างน้อยวะ
มันพอดีบัดนี้
ตกน้อยวะ
ของหัวกระทาปูนตินี่แม่แห้งก็บ่ได้ดินี่
แม่ลมเวนี่ยังบ่มีปูนเฮ็ดอยู่ดิ
ปูนเบิดแล้วติ หมูส้นสิบ่แตก นี่ติพุทธิทางเขาเอายามขี่มันออกใส่บัดนี้ มันสิออกอยู่ติหม่องน้อยซ้ำนี่ สายยางมาสีดน้ำล้างคอก มันจังบ่ได้สกปรกจังว่ามีโรค วันนี้สิเอาหยังมุงบัดนี้
โอ้ยแม่หนูสองแม่หนู
มันสิบ่ฮ้อนติคือบ่ไผหยา
ให้งานไม่ดีหรอกมันนั่นเดี๋ยวมาแนวมาปลูกอยู่ เอาผ้าขาวๆอะไรนี่มาปลูก
มันฮ้อนเด้นี่มื้อเว้น
มีดมาใส่
นี่นี่บ่ใช่หรอกแต่แง่เอา เนี่ย
ทั้งล่างบัดนี้ปูบ่บัดนี้
โอ้ ปูเลยเทพื้น ลงลงลง
มุ่งก่อน
มุ่งมาได้ดอกมุ่งในก็พังตัวเนาะหาว่าไปทั่ว
มันบ่ทันได้แห้ง
มันบ่ทันได้แข่งมือนมุ่งก็ได้เด้มันสิไปหยัง
ก่อน หลังรักขึ้นแล้วก็มุ่ง้เลย
เอ ยมุ่งจังไหนหัวกระเทข้านมื้อเช้านี่เนาะ
แล้วจังไปนั่ง เยี่ยมมัน
มันบ่ยากเด้เฮ็ดแล้วที่มุ่งให้สำบายเด้ล่ะ
จะใจร้อนหยังค่อยๆเฮ็ดไปตั่ว
มันบ่ทันแหน่หนาสาเสาน้อยๆมันบ่เป็นเสาเฮียนเนาะ มันสิมาเฮ็ดบางไงมันพังเอาเบิด สิฟ้าวไปหยัง
ที่เอาแม่ลงมาหน่อย
ถ้าบ่แม่ แกนมันแหน่ก็คือ ดูมันอัดเสียงนะ
ไส
โอ้ยมันใจของในเบิดตัวนี้ อืมเสียง
ฝากหอม
ไม่สาบหรอก สาบไม่เสียไปยัง ปูนหลายก็ไปสาบอยู่หรอวะปูนมันนี่ มันใส่ก็จะบ่พออยู่ยังจะได้ไปซื้ออยู่มื้ออื่น ไปจริงดูแล้วมันจะไงดูจะไงดูให้มันอยู่ แต่ว่าต้องมันดูเขาเฮ็ด มันตาม
สายยางนี่เอาล็อกไว้จั่งซั้นเลยติ
เดี๋ยวมันโดดน้ำกัน เจ้าตะปูไว้จากอันเนี้ย
มันสิบ่ต่ำโพดบ่
เอาเอาตะปูไว้แม่จากอันเนี้ย
เดี๋ยวใหญ่ขึ้นเขาจังหยับขึ้นน้ำ
สองอันนะ เอาตะปูไว้จากสองอันนะตา
เอาไปเฮ็ดอิหยังเดี๋ยวนี้ตะปู
เอามาเสียบคู่ใส่หนีใส่ปูนนี่ เสียบคู่ใส่ปูน
เราไว้ย้ายอาดพุ่นแม่กับปูแม่ไปเอามาพุ่น
ซ้ำปูนซ้ำปูนมันเริ่มแห้ง
โอ้ ปูเดี๋ยวเอา
ใส่คู่ใด
ปูอย่างก็จะปูสามวะ
เอาปูยังก็มาเลยตะปู
อืม
นี่คือ
อืมอืม
เออ ซ้ำปูนมันเริ่มแห้ง
ไปติงได้บัดนี้ อันนี้
น้ำมันคือบ่เซาไหล
ไม่ใช่ดอก
อย่าเคาะแรงมันล้มลงเบิดเดะนี่
อย่าเพาะอย่าเพาะ เพื่อนมันเพื่อน
มันสิอยู่จั่งซี้ตลอดเลยติบัดนี้
เออเดี๋ยวมันจะล่อหมูกินเนี่ยกินน้ำ
มันคือเป็นสนิม
มันจังเราเห็น
ยังเหลือเห็น
เอากูมาตรงไว้
หาแล้วว่าตรงไว้เห็นปะ
เฮ้ยโตยัง
โอ้ยมันกะเปียงอยู่ดีฉันนี่กะตรงไว้เปียง
ถุงนี้บ่เปียงมันยศสำนีนึง บ่เปียงหยังสายยศสำนีนึง
เอายศก็เป็นน้ำแหมไม่ใช่นี่แหม
เออพอดี พอดีหลายมันจุ่มนี่ไว้เจ็บเพี้ยพื้นที่ให้ในทางในนั่น เอาสิ่งนี้เรายังออกมาให้นะ สามลงเลยในนั้น เจ็บที่ตรงนั้น มาขันมากันหันยัดขึ้น
ผู้ใดไม่เฮ็ดซอยเนี่ยนี่
ขาค้อน โอ้ย ดูละ
โอ้
กูเด้
พอดี กูนี่เห็นพอดีกับตัวหัน
ที่ได้ซื้อปูนอีกเดี๋ยวบัดนี้
มันก็หาเมื่อนะฮะ คือเองก็
เดี๋ยวเก็บของเงินเนาะมันพ่อ
ลงมา เทเนี่ยว่าคืออะไรวิถุงเดียว
เนี่ยบางๆนี่มันจะพ่อสิ
ถุงเดียวว่าพอหรอก
สองถุงจะมันจะพ่ออยู่นี่
โอ้ยบ่ได้เอากูยิงขี้แรง ผม
ยาแก้ปวด
ยาเลย กูว่าไปซื้อยาให้นี่จะมันซื้อยาไข้
หมดเงินมานำมัน
โอนมาอยู่
กูว่าซื้อยาไว้พอแล้วกันไปซื้อยาแล้วเนาะ
เอาบ่ได้บอกเนาะ
น้ำมันของนี่ ซื้อมาไว้ ซื้อยาไข้เส้นด้านหมอตี
มันกินแล้วมันเศร้าอยู่เตะ
โอ้ยมันเท่าเราตายฆ่ากัน เกินได้กินยามันพอทุเลาเจ็บปวด
เอาปูนไปเฮ็ดหยังอีกนี่
เมื่อเนี่ยมันท่านเบิดเดียว
แม่จะจะไปคออะไรมาสีเฮตรงนี้มันพันเด็กแข็ง
ยังไปหาคออย่างนี้ปุกปุก
จะไปใจห้อนปานนั่น เฮียบีนั่นเสียเงินอีกเด้
พอไม่ทันแล้วเอื้อนยังมาเคาะ
มันแห้งกว่านี้ก่อน เปียกอยู่
ใส่เท่านั้นก่อนนะ
ใส่ซ้ำกะยู่ดอก
เวลาอัดก็ปิดบ่อนี่มัน เนี่ย ปิดมาใส่กัน
โอ้ยจะมาห่อน มันวิ่งห่อนคักห่อนเนี่ย อืม นี่แขนนี่แขนแบบนี้แบบนี้
เออบ่ได้นั่นอย่างนี้ฮ้อนคักเห็นนี่
เอ้ยห่อนคักห่อนเนี่ย
อืม
อืมตรงแล้ว